เข้าไปที่ dashboard ใช่ไหมแล้วก็เข้าไปที่ไอ้มันจะมีช่องไอ้ประสิทธิภาพแล้วในช่องประสิทธิภาพมันจะมีสี่ตัวใช่ไหมมีในเรื่องของ การเข้าถึงเยอะเนี่ยแสดงเขาส่งคลิปลงคุณคุณทำคลิปเยอะๆเลยถ้าอย่างนี้คุณปังแน่หรือบางคนเป็นคลิปยาวเยอะหรือบางคนเป็นรูปภาพเยอะอย่างเงี้ยครับท่านต้องไปสังเกตนะทำไม่ได้ ได้ทำไม่สำเร็จถ้าทำแล้วท่านสำเร็จแน่นอนเชื่อผมครับผมขอบคุณครับ นะว่าของท่านนะอันไหนมันเยอะเน้นสีแดงหรือสีชมพูนะครับ แล้วท่านจะโชคดีแล้วท่านจะตีตรงจุด เหมือนชกมวยเราชกตรงเป้านะครับดีกว่าเราจะว่านำมาแบ่งปันเพื่อหลายๆท่านที่กำลังพยายามอยู่สะสมนาทีหรือง่ายๆแค่นี้เองท่านเคยไปดูไหมอ่ะ เนี่ยตามตัวอย่างเนี่ยท่านเคยไปดูไหม นะลองไปเช็คดูนะครับเข้าที่แดชบอร์ดเนาะอ่าไปดูเช็คที่ช่องอันไหนดีอ่ะท่านคิดว่าอันไหนดีอะครับ อย่างของผมเนี่ย เป็นสีฟ้าเยอะ สีชมพูหรือสีแดงน้อยเขาเปิดการมองเห็นน้อยไงครับเพราะว่าเขาส่งคนเนาะ ผมก็เลยขอแบ่งปันกันแล้วกันเป็นประสบการณ์ถ้าผมผ่านการสร้างรายได้แล้ว ผมผ่านโฆษณา stream แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งดีๆที่มันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านผมก็อยากนะว่าของท่านน่ะอันไหนมันเยอะเน้นสีแดงหรือสีชมพูนะครับ แล้วท่านจะโชคดีแล้วท่านจะตีตรงจุด เหมือนชกมวยเราชกตรงเป้านะครับดีกว่าเราจะว่าสีฟ้าเขาไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับสีชมพูนี่หรือสีแดงเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับคือเขาเปิดการมองเห็นที่ดีก็ทำให้ยอดวิวหรือคนชมเขาเยอะนะครับคนไปให้คนภายนอกเยอะขนาดไหนคือสีชมพู หรือถ้าสีฟ้าเยอะแสดงว่าเขาส่งข้อมูลของเราให้เฉพาะเพื่อนๆเราที่เป็นผู้ติดตามแค่นั้นเองตามนี้ยังเห็นเขาทำอะไรเราทำตามไม่ได้เรื่องครับ เสียเวลาผมทำมาให้คนภายนอกเยอะๆเนี่ยแสดงเขาเปิดการมองเห็นเยอะ แต่หากว่าเขาส่งข้อมูลเนี่ยให้แต่เพื่อนเราเยอะแต่ให้คนภายนอกน้อยเขาเปิดการมองเห็นน้อยดูสีฟ้าเขาไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับสีชมพูนี่หรือสีแดงเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับคือเขาเปิดการมองเห็นที่ดีก็ทำให้ยอดวิวหรือคนชมเขาเยอะนะครับก็สองอาทิตย์มันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือการแตกต่างความแตกต่างได้นะครับลองไปดูกันแล้วกันวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำในเรื่องของการไปตรวจสอบหรือเช็คในช่องประสิทธิภาพนะครับ มาถึงทำให้สีฟ้าเยอะแต่ถ้าสีแดงเยอะแสดงว่าข้อมูลของเราเนี่ยเขาส่งให้บุคคลภายนอกเยอะ ท่านอาจจะถามว่าแล้วอันไหนนะฮะตรงนี้ท่านลองเข้าไปดูที่การเข้าถึง การเข้าถึงคือการที่ เอ ไอ อ่ะแปลว่าไม่ได้เรื่อง ผมก็ได้เทคนิคจากกูรูหรือเพื่อนๆของเราแหละครับจากการที่ไปชมคลิปเพื่อน นะไปทักทายไปคอมเมนต์เพื่อนนี่นะครับเราก็ได้ส่งให้คนภายนอกเยอะไงทุกคนเห็นปุ๊บก็ย้อนกลับมาดูก็กลับมาชมก็ทำให้เขาคลิปเขาปังได้แต่ของเราถ้าชมพูนิดเดียวอย่างเงี้ยครับเมื่อไหร่มันจะปังสองอาทิตย์มันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือการแตกต่างความแตกต่างได้นะครับลองไปดูกันแล้วกันวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำในเรื่องของการไปตรวจสอบหรือเช็คในช่องประสิทธิภาพนะฮะตรงนี้ท่านลองเข้าไปดูที่การเข้าถึง การเข้าถึงคือการที่ เอ ไอ อ่ะการมีส่วนร่วม การมีผู้ติดตามเรื่องของเนื้อหา หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของการรับชมจำนวนนาทีที่รับชมใช่ไหมตรงนั้นนะครับ ฟ้าก็คือเขาส่งให้กับเพื่อนๆเราชมครับ สีชมพูคือเขาส่งข้อมูลของเราคลิปหนึ่งคลิปเนี่ยเวลาเราทำไปเนี่ยเขาส่งข้อมูลเนาะ ผมก็เลยขอแบ่งปันก็แล้วกันเป็นประสบการณ์ถ้าผมผ่านการสร้างรายได้แล้ว ผมผ่านโฆษณา stream แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งดีๆที่มันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านผมก็อยากเทคนิคที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือท่านลองมาดูที่กราฟแท่งแนวนอนนะครับ แนวนอนนะครับ อันไหนที่มันแดงเยอะๆเสริมเข้าไปเลยเสริมเยอะๆนะฮะอย่างของผมเนี่ยคลิปเร็วคลิปยาวคลิปสั้นคลิปยาวของผมสังเกตไหมฮะเป็นสีน้ำเงินเยอะ ครับตรงนี้แสดงเขาเปิดการมองเห็นดีท่านลองไปสอบถามหรือทักทายคนดังๆดูหรือกูรูที่เขายอดวิวเยอะๆ ส่วนใหญ่สีชมพูเขาจะเยอะมากการมีส่วนร่วม การมีผู้ติดตามเรื่องของเนื้อหา หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของการรับชมจำนวนนาทีที่รับชมใช่ไหมตรงนั้นนะครับ เยอะเนี่ยแสดงเขาส่งคลิปเดียวคุณคุณทำคลิปเยอะๆเลยครับอย่างนี้คุณปังแน่หรือบางคนเป็นคลิปยาวเยอะหรือบางคนเป็นรูปภาพเยอะอย่างเงี้ยครับท่านต้องไปสังเกตนะง่ายๆแค่นี้เองท่านเคยไปดูไหมอ่ะ เนี่ยตามตัวอย่างเนี่ยท่านเคยไปดูไหม นะลองไปเช็คดูนะครับเข้าที่แดชบอร์ดเนาะอ่าไปดูเช็คที่ช่องหลังนี่ยังเห็นเขาทำอะไรเราทำตามไม่ได้เรื่องครับ เสียเวลาผมทำพยายามที่จะให้ผ่านการสร้างรายได้ตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์มันจะได้ประโยชน์กับท่านแค่นั้นเองไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าอย่างน้อยถ้าลองทำดูสักอาทิตย์ สิ่งดีๆนะที่ผมมีประสบการณ์แล้วผมทำแล้วมัน น่าจะช่วยกับทุกท่านได้ด้วยนะครับกับบางท่านอาจจะมองไม่เห็นแบบ เข้าไปที่เดสบอร์ดใช่ไหมแล้วก็เข้าไปที่ไอ้มันจะมีช่องไอ้ประสิทธิภาพแล้วในช่องประสิทธิภาพมันจะมีสี่ตัวใช่ไหมมีเรื่องของ การเข้าถึงสีฟ้าเขาไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับสีชมพูนี่หรือสีแดงเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับคือเขาเปิดการมองเห็นที่ดีก็ทำให้ยอดวิวหรือคนชมเขาเยอะนะครับก็ สิ่งดีๆนะที่ผมมีประสบการณ์แล้วผมทำแล้วมัน น่าจะช่วยกับทุกท่านได้ด้วยนะครับกับบางท่านอาจจะมองไม่เห็นประสิทธิภาพเราก็จะเข้าไปที่กดไปที่การเข้าถึงนะครับตรงนั้น นะฮะเราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันจะเป็นกราฟแท่งแนวนอนใช่ไหม เราทำมันก็ส่งให้เพื่อนๆเราทั้งหมดอยู่แล้วไงครับ อืมจริงๆเราอยากต้องการให้เขาส่งให้คนภายนอกเยอะๆก็คือให้สีชมพูสีแดงเยอะๆแต่ละคนมันจะมีความแตกต่างในการที่ เอ ไอ เขาจะชงให้นะบางคนก็เขาจะชงเป็นคลิปเรียวเยอะก็คือจะมีคลิปเรียวแรกสีแดงจะเยอะวิวถึงน้อยคนชมถึงน้อยเพราะว่าเขาเปิดก็ไม่เห็นน้อยไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูว่าเขาชงเราเรื่องอะไรอะครับ อันไหนมันแดงเยอะพยายามทำเรื่องนั้นเยอะๆสีฟ้าเขาไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับสีชมพูนี่หรือสีแดงเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับคือเขาเปิดการมองเห็นที่ดีก็ทำให้ยอดวิวหรือคนชมเขาเยอะนะครับเพราะเราทำมันก็ส่งให้เพื่อนๆเราทั้งหมดอยู่แล้วไงครับ อืมจริงๆเราอยากต้องการให้เขาส่งให้คนภายนอกเยอะๆก็คือให้สีชมพูหรือสีแดงเยอะๆส่งให้คนภายนอกเยอะไงทุกคนเห็นปุ๊บก็ย้อนกลับมาดูก็กลับมาชมก็ทำให้เขาคลิปเขาปังได้แต่ของเราถ้าชมพูนิดเดียวอย่างเงี้ยครับเมื่อไหร่มันจะปังก็ส่งให้คนภายนอกเยอะไงทุกคนเห็นปุ๊บก็ย้อนกลับมาดูก็กลับมาชมก็ทำให้เขาคลิปเขาปังได้แต่ของเราถ้าชมพูนิดเดียวอย่างเงี้ยครับเมื่อไหร่มันจะปังพยายามที่จะให้ผ่านการสร้างรายได้ตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์มันจะได้ประโยชน์กับท่านแค่นั้นเองไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าอย่างน้อยถ้าลองทำดูสักอาทิตย์ก็คือเขาส่งให้กับเพื่อนๆเราชมครับ สีชมพูคือเขาส่งข้อมูลของเราคลิปหนึ่งคลิปเนี่ยเวลาเราทำไปเนี่ยเขาส่งข้อมูลทำไม่ได้ ได้ทำไม่สำเร็จถ้าทำแล้วท่านสำเร็จแน่นอนเชื่อผมครับผมขอบคุณครับ เสริมเข้าไปเลยเสริมเยอะๆนะฮะอย่างของผมเนี่ยคลิปเร็วคลิปยาวคลิปสั้นคลิปยาวของผมสังเกตไหมฮะเป็นสีน้ำเงินเยอะ เสริมเข้าไปเลยเสริมเยอะๆนะฮะอย่างของผมเนี่ยคลิปเร็วคลิปยาวคลิปสั้นคลิปยาวของผมสังเกตไหมฮะเป็นสีน้ำเงินเยอะ เขาไม่ค่อยเปิดการมองเห็นไงเพราะฉะนั้นคนภายนอกมันก็เห็นเท่าไหร่เวลาเราทำไปทำไมนะโอเคเลยนะ ตัวไหนที่มันแดงเยอะๆครับที่เป็นกราฟแท่งมันจะมีสองของอันใช่ไหมสีน้ำเงินกับสีแดงตามรูปนะครับอันไหนที่แดงเยอะท่านพยายามทำครับ เข้าไปที่ dashboard ใช่ไหมแล้วก็เข้าไปที่ไอ้มันจะมีช่องไอ้ประสิทธิภาพแล้วในช่องประสิทธิภาพมันจะมีสี่ตัวใช่ไหมมีในเรื่องของ การเข้าถึงนะฮะตรงนี้ท่านลองเข้าไปดูที่การเข้าถึง การเข้าถึงคือการที่ เอ ไอ อ่ะทำไม่ได้ ได้ทำไม่สำเร็จถ้าทำแล้วท่านสำเร็จแน่นอนเชื่อผมครับผมขอบคุณครับ ให้คนภายนอกเยอะๆเนี่ยแสดงเขาเปิดการมองเห็นเยอะ แต่หากว่าเขาส่งข้อมูลเนี่ยให้แต่เพื่อนเราเยอะแต่ให้คนภายนอกน้อยเขาเปิดการมองเห็นน้อยดู เสริมเข้าไปเลยเสริมเยอะๆนะฮะอย่างของผมเนี่ยคลิปเร็วคลิปยาวคลิปสั้นคลิปยาวของผมสังเกตไหมฮะเป็นสีน้ำเงินเยอะ สีฟ้าเขาไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับสีชมพูนี่หรือสีแดงเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับคือเขาเปิดการมองเห็นที่ดีก็ทำให้ยอดวิวหรือคนชมเขาเยอะนะครับคนให้คนภายนอกเยอะๆเนี่ยแสดงเขาเปิดการมองเห็นเยอะ แต่หากว่าเขาส่งข้อมูลเนี่ยให้แต่เพื่อนเราเยอะแต่ให้คนภายนอกน้อยเขาเปิดการมองเห็นน้อยดูเยอะเนี่ยแสดงเขาส่งคลิปลงคุณคุณทำคลิปเยอะๆเลยครับอย่างนี้คุณปังแน่หรือบางคนเป็นคลิปยาวเยอะหรือบางคนเป็นรูปภาพเยอะอย่างเงี้ยครับท่านต้องไปสังเกตนะสีฟ้าเขาไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับสีชมพูนี่หรือสีแดงเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับคือเขาเปิดการมองเห็นที่ดีก็ทำให้ยอดวิวหรือคนชมเขาเยอะนะครับคนไปให้คนภายนอกเยอะขนาดไหนคือสีชมพู หรือถ้าสีฟ้าเยอะแสดงว่าเขาส่งข้อมูลของเราให้เฉพาะเพื่อนๆเราที่เป็นผู้ติดตามกันนั่นเอง ภายนอกน้อย แต่ส่งให้เพื่อนๆเราซึ่งเพื่อนเราส่วนใหญ่เขาก็เห็นอยู่แล้วอะนะว่าของท่านน่ะอันไหนมันเยอะเน้นสีแดงหรือสีชมพูนะครับ แล้วท่านจะโชคดีแล้วท่านจะตีตรงจุด เหมือนชกมวยเราชกตรงเป้านะครับดีกว่าเราจะว่าเยอะเนี่ยแสดงเขาส่งคลิปเดียวคุณคุณทำคลิปเดียวเยอะๆเลยถ้าอย่างนี้คุณปังแน่หรือบางคนเป็นคลิปยาวเยอะหรือบางคนเป็นรูปภาพเยอะอย่างเงี้ยครับท่านต้องไปสังเกตนะส่งให้คนภายนอกเยอะไงทุกคนเห็นปุ๊บก็ย้อนกลับมาดูก็กลับมาชมก็ทำให้เขาคลิปเขาปังได้แต่ของเราถ้าชมพูนิดเดียวอย่างเงี้ยครับเมื่อไหร่มันจะปังเป็นประสิทธิภาพเราก็จะเข้าไปที่